สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ครับขออนุญาต อ่าเป็น เป็นเป็นผู้โดยสารนะครับ เพราะมีคนขับรถมาอ่าออดิชั่นใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งออดิชั่นผ่านไปก็เลยแบบให้มาทดลองงานดูนะครับ ขับรถดีนะพ่อหนุ่ม
บอกเลยว่าผมขับดีกว่าพี่อัพอ่ะ
เออมีขิงมีขิงกันซะด้วย
เบรกกันนิ่มกว่า
เบรกนิ่มก่อนเนาะเออเมื่อกี้ผ่านให้ผ่านอยู่ตอนเบรกอะ แต่อย่าเบรกบ่อยหลายเด้อ <laughs> วันนี้ไปไหน
จะพาพี่ท็อปไปบ้านครับ
วันนี้พาพี่ท็อปไปบ้าน
ไปกินข้าวเช้า
นี่วันนี้จะไปบ้าน
ครั้งแรก
ของเต้าครั้งแรกใช่ไอ้เคยเคยไม่เคยไปบ้านหลานเลย วันนี้เที่ยวแรก ให้แม่ทำกับข้าวรอไปที่เรียบร้อย ได้ไปกินกับข้าว ฝีมือแม่เขียว ขับดีเด้อ
ตอนตอนแรกก็จะบอกแม่แต่เมื่อคืนนะหลับก่อน
มันจะบอก
ว่าอยากอยากนอนแน่
อืมไอ้กันรับเพื่อนในคืนนี้ มองทางไป
คิดในใจว่า เป็นใจน้ำไหม
<laughs>
จะนอนแสบใช่ไหม
นอนแสบอีหลีมื้อนี้ไอ้นอนรับแบบคักเลย เบิ่ง บักโส กับบักตัวดิน เอาโสเป็นไงลูก พี่หยองขับรถนิ่มไหมลูก อ่ะนิ่งบักโสนิ่งเลยโสไม่คอมเมนต์
ไอ้คิดว่าหยองก็เล่นนี่ หยองหยองบอกว่าวันนี้ผมสิไปขับรถในขี่นะก็เลยอ๋อ
เอาก็บอกแล้ว ก็บอกพี่แต้วบอกทุกคนเลยว่ามื้อนี้ผมที่มีคนขับรถใหม่มากเราบอกว่าพูดพี่แต้วถามว่าใครอ่ะบอกว่าหยองไม่มีใครเชื่อเลยสักคน โอเคทุกคนเดินทางก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้องเต้า
ต้องยืนอยู่ตรงนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วแม่บอกเฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดเลยแม่บอกว่า รถมีสี่เกียร์ไม่รู้ว่าเกียร์ไหนใส่ไปมั่วเลย
ล่าสุดมาพาเฮามาบ้านมาเว้าเรื่องอันประสบการณ์หลอนหมู่บ้านให้เฮาฟังบัดนี้เอา
นี่ตรงนี้แหละที่ย้อนว่าน่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็มาเว้าอันอันหม่องใกล้ๆให้เฮาฟังให้เสียว อืม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พ่อบอกให้ไปจอดข้างบน
มันร้อนอ่ะ
เด้อ
อืม ให้ให้อ้ายครับ
นั่งกินข้างบนเหรอ
ไม่ได้จอด อย่างเขาหมายหมายความว่าอย่างไรเขาจะกินข้าวอยู่หม้องใด
ไม่หมายถึงหมูกระทะเนี่ย กินข้างบนบ้าน
บ่แล้วกินทั้งใจก็ได้สวัสดีครับ <laughs>
พ่อน้องต้านะ
ไปถอยอะหัดถอยเลย ได้ครับ มีการฟอฟอเซว่าตำเสาด้วย
เอา
เขาไม่เคยนะครั้งแรกนี่
เอาเลย
ได้ทำไมเข้าไม่ได้
ได้มันกว้างอยู่
ลำโพงอ่ะลำโพงมันใหญ่
ได้เชื่อพี่
อ๋อ
เอาหัดเอาถ้าเกิดเขาขัดเขานี่ได้คือแบบว่า
อ่า
สอบแบบขี้พลาดแน่นอน ได้ หยับ ไม่ชน
นี่ได้
อ๋อ ตรงไปนี่ไม่ไปอีก ไม่ชน ได้
เออขึ้นเลย
เฮ้ย
นี่
พอเอ้
นี่
ย สำเร็จถึงบ้านแล้วทุกคนปลอดภัยแล้ว
ตื่นเต้นอ่ะ
ไปเราหาข้าวกิน ป้าด ป้าสอนที่บ้านเป็นฟังล่ำนะครับ พูดน่ะ ยิงไงเอายิงไง โอ้สอนเพิ่นสอนลูกเพิ่นเนาะ ฟังล่ำผู้ชายล่ำเบิดเบิดมือ
ขายขำ มีรูปไอ้ด้วยนะ
ไหนอะ
นี่ไง
เอา นี่ไงอืม รูปคู่จริงด้วยชุดชุดชุดอะชุดสีชมพู
ไม่นอน
โอ้
เดี๋ยวจะมา
ได้ขนมอายไปซื้อขนมมาฝาก
เปิดดู เปิดดู
สองพี่น้องนี่แหงแงหนาคือกัน
แต่หัวสวยมากเลยนะ
ใช่ เนี่ย เอานอนบัดนี้ ไปแล้วเด้อครับจะไปกินข้าวแล้ว แม่เฮ็ด กับข้าวมาฝากแล้วนี่แล้วก็กินหมูกระทะกันแล้วไปแล้วครับ